บทปฏิบัติการต่อไปนะคะก็จะเป็นการประเมินคุณภาพด้านความหวานหรือปริมาณของแข็งที่ละลายน้ำได้นะคะ อย่างที่อาจารย์สอนไปก็คือมันจะมีศัพท์เรียกอยู่2คำก็คือคำว่า TSS Total Soluble Solid นะคะหรือบางตำราเขาก็จะเรียกว่า soluble solid content หรือ SSC นะคะสองตัวนี้มีความหมายเดียวกันก็คือจะเป็นของแข็งที่ละลายน้ำได้นะคะซึ่งในเชิงของคุณภาพของผลผลิตเนี่ยของแข็งที่ละลายน้ำได้นะคะก็จะ เป็นสารประกอบพวกน้ำตาลเป็นส่วนใหญ่มันเลยสัมพันธ์กับระดับความหวานของผลไม้หรือว่าของผักนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะเตรียมตัวอย่างของน้ำคั้นผลไม้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อให้เราได้มาสาธิตการใช้เครื่องมือวัดความหวานนะคะหรือเครื่องวัดความหวานนะคะเรียกว่า refractometer นะคะพอมันเป็นแบบเคลื่อนที่ได้เขาจะเรียกว่า hand refractometer นะคะมันมีหลายรูปแบบแต่วันนี้อาจารย์จะสาธิตให้ดูเป็นแบบแมนนวลธรรมดาก็คือจะเป็นแบบ สเกลที่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็ลักษณะสเกลก็จะเป็นเหมือนไม้บรรทัดนะคะ ดังเอกสารประกอบการสอนนะคะอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้นำมาสาธิตวันนี้ก็คือเป็นแบบดิจิตอลอันนั้นก็จะง่ายเลยเราแค่หยดน้ำคั้นแล้วก็อ่านค่าเป็นตัวเลขได้เลยซึ่งไม่ท้าทายนะคะเราอยากท้าทายโดยการเอาเครื่องที่เป็นแบบดั้งเดิมมาให้พวกเราได้ฝึกกันนะคะ เพื่อให้พวกเราได้เห็นลักษณะการทำงานนะคะซึ่งไม่ยากนะคะเพราะฉะนั้นก็จะสาธิตให้ดูแค่ผลไม้บางชนิดนะคะสำหรับวันนี้เรามีตัวอย่างน้ำคั้นอะไรบ้างคะพี่ทองกวาวคะ
มีมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศจะมี2สายพันธุ์ก็คืออันนี้จะเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์สีดาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะเขือเทศลูกท้อนะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นส้มนะคะส้มก็จะเป็น2สายพันธุ์เหมือนกันอันนี้จะเป็นสายน้ำผึ้งค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นโชกุนค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงก็อันนี้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นสับปะรดนะคะสับปะรดจะมีสับปะรดภูแลค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปัตตาเวียนะคะ ค่ะแล้วก็แตงโมก็จะมี2สายพันธุ์เช่นกันค่ะอันนี้จะเป็นกินนารีแดงค่ะแล้วก็ โตปิโดเหลืองนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำลำไยค่ะ
ตัวอย่างทั้งหมดนะคะที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ในวันนี้ซึ่งพวกเราจะต้องนำข้อมูลของค่า ความหวานของผลไม้เหล่านี้มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ รายงานผลในบทปฏิบัติการนะคะโดยเดี๋ยวข้อมูลนะคะอาจารย์กับพี่ๆนะคะก็จะทำการวัดค่าให้แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตให้ดูวิธีการเวลาเราจะทำการ วัดค่าเหล่านี้นะคะด้วย hand refractometer ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองด้วยตัวอย่างอะไรดีคะ
มะเขือเทศแล้วกัน
มะเขือเทศพี่ทองกวาว สาธิตให้น้องดูนะคะวิธีการก็ง่ายๆนะคะ ง่ายเพราะว่าพี่เตรียมน้ำคั้นไว้ให้แล้วนะคะน้ำคั้นที่เตรียมไว้จะเป็นน้ำคั้น 100% นะคะ วิธีการก็คือเราก็จะนำน้ำคั้นนะคะใช้ dropper ดูดมาแล้วก็ หยดลงบนแผ่นกระจกนะคะประมาณ 2-3 หยดจริงๆแล้วต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดฟองอากาศแต่ว่า สมมุติว่ามันเกิดฟองอากาศจะมีวิธีแก้ยังไงก็เราอาจจะลองในการปิดกระจกไปก่อนแล้วก็พยายามปิดเบาๆเพื่อไล่ ฟองอากาศนะคะไม่ให้มีฟองอากาศปรากฏอยู่บนแผ่นกระจกนะคะ โชว์ให้น้องดูถ้าน้องเห็นตอนนี้ก็คือไม่มีฟองอากาศบนกระจกนะคะ หลังจากนั้นของเหลวมันก็จะเกลี่ยทั่วกระจกแล้วก็จะทำการอ่านค่าค่ะพี่อ่านค่าค่ะ อันนี้ก็ประมาณ3ประมาณ 3.6 3.8 อันนี้มองไม่ชัดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเรามองไม่ชัดนะคะตรงนี้มันก็จะมีให้เราปรับโฟกัสได้เหมือนกับกล้องจุลทรรศน์นะคะอันนี้ก็จะประมาณ 3.8 นะคะ 3.8 หน่วยคือองศาบลิกซ์นะคะโอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการวัด ค่าความหวานโดย hand refractometer แบบที่เป็นสเกลนะคะทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ประมาณ 3.8 นะคะเดี๋ยวอาจารย์อยากทราบค่าความหวานของผลไม้ต่อไปอยากโชว์ให้น้องดูค่ะ เอาผลไม้อะไรดีคะ
เอาเป็นลำไยนะคะ
ลำไยละกันค่ะดูซิว่ามะเขือเทศพันธุ์สีดากับลำไยเนี่ย มันมีความหวานแตกต่างกันกี่บริกซ์นะคะ ทุกครั้งที่เราจะทำการวัดตัวอย่างต่อไปอะค่ะ เราต้องทำความสะอาดเครื่องมือนะคะเพื่อไม่ให้ความหวานของผลไม้ก่อนหน้าเนี่ยมารบกวนค่าของผลไม้ตัวอย่างต่อไปนะคะ ล้างด้วยน้ำกลั่นนะคะเช็ดให้สะอาด แล้วก็ทำการวัด วิธีการเดิมค่ะก็หยดมาประมาณ 2-3 หยดก็พอนะคะไม่ต้องเยอะนะคะไม่งั้นจะหก โอเคประมาณ 18 บลิกซ์นะคะก็จะเห็นว่าผลไม้แต่ละชนิดก็จะมีความหวานที่แตกต่างกันออกไปนะคะเป็นหนึ่งในตัวที่เราจะใช้ในการเป็นเกณฑ์นะคะในการเก็บเกี่ยวหรือว่าประเมินคุณภาพนะคะก่อนการเก็บเกี่ยวและหลังการเก็บรักษานะคะเพื่อดูว่าความหวานเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะคะในบทปฏิบัติการนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ มีข้อมูลของความหวานของผลไม้ให้ทุกชนิดเลยนะคะเพื่อให้เราได้ฝึกการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะการสาธิตบทนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้นักศึกษาได้ใช้เวลาในการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปนะคะ การประเมินคุณภาพ พารามิเตอร์ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวัดปริมาณกรดที่ไตเตรตได้นะคะซึ่งเทคนิคที่จะใช้เทคนิคการไตเตรตนะคะ อุปกรณ์ที่วางไว้นะคะก็จะเป็นเซตของการไตเตรตนะคะซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์สำคัญก็คือบิวเรตนะคะ แล้วก็สารเคมีที่ใช้ในการไตเตรตนะคะแน่นอนเราต้องการวัดปริมาณกรดเพราะฉะนั้นปริมาณ ชนิดของสารที่จะเอามาใช้ในการไตเตรตก็ต้องมีคุณสมบัติตรงข้ามก็คือจะเป็นเบสนะคะ ในที่นี้เราจะใช้สารละลายนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะความเข้มข้น 0.1 normal นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่ถ้านักศึกษาจำสมการที่ใช้ในการคำนวณได้ก็คือเราต้องรู้ความเข้มข้นและก็ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในการไตเตรตนะคะ อันต่อมาก็คือน้ำกลั่นนะคะที่ใช้ในการเจือจาง น้ำผลไม้ของเราค่ะอีกหนึ่งสารที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อใช้ในการเป็นตัวชี้วัดหรือว่า indicator ในการไตเตรตนะคะก็คือ
ฟีนอฟทาลีน
ฟีนอฟทาลีนนะคะความเข้มข้น 1% นะคะ โอเคค่ะ ผลไม้ที่เราจะทำการวัดปริมาณกรดในวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำผลไม้เซตเดียวกันกับที่ใช้ในการวัดปริมาณ TSS นะคะวันนี้จะสาธิตให้ดู แค่หนึ่งชนิดนะคะส่วนชนิดอื่นๆเนี่ยก็จะ มีข้อมูลให้นักศึกษาในภายหลังนะคะเดี๋ยวอยากลองไตเตรตผลไม้อะไรดี
เอาเป็นส้มแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ โอเควิธีการนะคะก็คือเนื่องจากว่า น้ำผลไม้ที่เราคั้นไว้เนี่ย ก็จะมีปริมาตรก็คือจะมีความเข้มข้น 100% มันจะมีปริมาณกรดที่เยอะมากแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ปริมาตรน้อยๆเนี่ยเอามาไตเตรตเนี่ยมันจะดูผลได้ยากนะคะเราเลยจะเพิ่มปริมาตรโดยการเจือจางน้ำผลไม้ด้วยน้ำกลั่นนะคะในที่นี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ลองปริมาตรที่น้ำกลั่น 50 ml นะคะแล้วก็ใส่น้ำคั้นลงไป 5 ml ค่ะ ได้แล้วโอเค 5 ml นะคะ โอเคเขย่าให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ตัวอย่างของน้ำส้มสายน้ำผึ้งนะคะปริมาตร 5 ml อยู่ในน้ำกลั่น 50 ml นะคะต่อไปก่อนจะเริ่มไตเตรตทุกครั้งอย่าลืมใส่สาร indicator ฟีนอฟทาลีนนะคะ ใส่ไป ประมาณ 2-3 หยดค่ะ ก็จะได้ตัวอย่างที่พร้อมสำหรับการไตเตรตนะคะก่อนไตเตรตทุกครั้งต้องไม่ลืมที่จะเช็คสเกลของ บิวเรตนะคะว่าเริ่มต้นที่ตัวเลขเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเป็นการไตเตรตตัวแรกเพราะฉะนั้นมันก็ยังคงอยู่ที่0นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นการไตเตรตตัวอย่างวันหนึ่งหลายตัวอย่างอะค่ะ บางครั้งปริมาตรมันอาจจะเริ่มต้นที่ตัวเลขอื่นๆ อย่างเช่นเริ่มต้นที่ 10 เริ่มต้นที่ 5 อะไรเงี้ย นักศึกษาก็ต้องจำเอาไว้นะคะ ว่าเราเริ่มต้นจากตรงไหน เพื่อให้สามารถเราคำนวณได้ว่าเราใช้ปริมาตรด่างไปเท่าไหร่ในการไตเตรตในแต่ละตัวอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้พี่ทองกวาวได้เริ่มไตเตรตส้มตัวอย่างที่ 1 ค่ะ วิธีการนะคะเราก็จะค่อยๆไขโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 0.1 normal นะคะ ลงไปครั้งละประมาณ ในช่วงแรกประมาณ 2-3 หยด แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน สังเกตว่าตอนที่เริ่ม สารละลายด่างสัมผัสกับน้ำตัวอย่างอะค่ะมันจะมีสีม่วงเกิดขึ้น แต่พอเราเขย่าสีม่วงเหล่านั้นก็จะจางไปนะคะ ถ้าเกิดเราเห็นมันจางไปเมื่อไหร่เราก็สามารถเติมด่างต่อไปได้นะคะ เราจะไตเตรตไปจนกระทั่งสารละลายใน flask ของเรามีสีของ indicator ก็คือสีชมพูนะคะ หรือสีม่วงอมชมพู ก็ถือว่าเป็นจุดยุติของการไตเตรตค่ะ ตอนช่วงแรกอาจจะใส่ได้เยอะหน่อยใส่ไปเลย ถ้าเราไตเตรตครั้งแรกหมายถึงตัวอย่างแรกมันอาจจะยากนิดนึงในการที่จะประมาณการได้ว่าต้องใช้ด่างกี่ ml นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไตเตรตวันหนึ่งหลาย ๆ ตัวอย่าง แล้วเรารู้ปริมาตรคร่าวๆว่าต้องใช้ด่างเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถทำได้เร็วมากยิ่งขึ้น มีความชำนาญมากขึ้นนะคะใช่ค่ะ เราก็จะถึงจุดยุติแล้วนะคะ ไม่เป็นไรความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ มันเมื่อกี้จะเห็นว่าพอเราบอกว่ามันน่าจะอีกแป๊บหนึ่งแล้วปรากฏว่ามันก็ม่วงเลยจะสังเกตว่าม่วงแล้วนะคะ วิธีการเพื่อให้มั่นใจว่ามันเป็นถึงจุดยุติแล้วจริงๆ ก็คือเราปล่อยให้สารละลาย อยู่กับที่สักพักหนึ่งแล้วดูว่าสีของ indicator หายไหมนะคะถ้าเกิดสียังคงอยู่ก็หมายความว่าโอเคถึงจุดยุติแล้วนะคะ สีชมพูแบบนี้ถึงจุดยุติแล้วสิ่งที่เราต้องบันทึกในการทดลองก็คือบันทึกปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ค่ะ เท่าไหร่คะพี่ 2 ml นะคะ นักศึกษาบันทึกนะคะว่าใช้ปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2 ml เพราะว่ามันจะใช้ในการคำนวณตามสูตรค่ะ โอเคก็จะเสร็จสิ้นตัวอย่างที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเพื่อให้ ข้อมูลเรามีการทำซ้ำนะคะอาจารย์จะให้พี่ทองกวาวทำการไตเตรตตัวอย่างเดิมเป็น flask ที่ 2 นะคะ โดยการเตรียมเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือจะเตรียมน้ำกลั่นนะคะ ปริมาตร 50 ml นะคะ ผสมกับน้ำคั้น 5 ml ค่ะโอเคค่ะ อันนี้เป็นน้ำกลั่นนะคะ 50 ml นะคะ เรามาดูกันว่าฝีมือพี่ทองกวาวในการไตเตรตซ้ำที่ 1 กับซ้ำที่ 2 จะได้ปริมาตรที่ใกล้เคียงกันไหมนะคะ ได้ละ โอเคค่ะ ขั้นต่อไปต้องทำยังไงคะ ก่อนไตเตรต
ก็หยดสี
ค่ะ ก่อนจะเริ่มไตเตรตต้องทำยังไงอีกต้องสังเกตอะไรอีก
เราต้องดูก่อนนะคะว่าปริมาตรมันอยู่ที่ตรงไหน อันนี้ปริมาตรจะอยู่ที่2ค่ะ
ค่ะ อันนี้มันโชคดีคือปริมาตรอยู่ตรงสเกลเป๊ะ2พอดีจำง่ายแต่ถ้าสมมตินักศึกษาไตเตรตแล้วมันเป็นตัวเลขที่จำยากอะค่ะนักศึกษาสามารถเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปให้ถึงกับ สเกลที่เป็นจำนวนเต็มเพื่อให้เราสะดวกในการจำก็ได้นะคะในที่นี้จำนะคะสเกลเริ่มต้นที่2เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ลดเหลือเท่าไหร่เราสามารถคำนวณกลับได้ว่าปริมาตรของตัวอย่างนี้ใช้ด่างไปเท่าไหร่เริ่มได้เลยค่ะ ครั้งนี้ จะชำนาญมาก <laughs> ถ้านักศึกษามาอยู่ในห้องเรียนกับอาจารย์จะเห็นว่าทุกครั้งที่ด่างหยดลงไปในฟลาสก็จะเกิดสีม่วงเกิดขึ้นแล้วก็จะจางหายไปนะคะ ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ ใส่ด่างลงไปต่อเนื่องนะคะ โอเคตอนนี้เริ่มเป็นสีชมพูแล้วให้เขย่าแล้วก็ลดการใส่ด่างไปก่อนเพื่อดูว่า สีมันจางไหมนะคะ ถ้าสีไม่จางแสดงว่าโอเคสิ้นสุดการ ไตเตรตหมายถึงว่าถึงจุดยุตินะคะ เรามาดูกันว่าสีฟ้าที่1กับฟ้าที่2ฝีมือถือว่าพี่ทองกวาวฝีมือใช้ได้นะคะสีใกล้เคียงกันมากๆสมมุติเรามี10ตัวอย่างหรือ20ตัวอย่างอะไรเงี้ยในส้มนะคะเราก็ควรจะไตเตรตจนได้จุดยุติที่สีมันใกล้เคียงกันนะคะ เดาได้ไหมคะถ้าเกิดใส่ด่างมากกว่านี้สีในฟ้าจะเป็นยังไงคะ
สีจะเข้มเกินไป
สีจะเข้มขึ้นเข้มเกินไปจะเป็นการไตเตรตที่ เชื่อถือไม่ได้เพราะว่ากรดทำปฏิกิริยากับด่างเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าเรายังคงใส่ด่างไปอีกเวลาเราไปคำนวณมันก็จะได้ปริมาตรที่มีกรดมากกว่าความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นพยายามใช้สีที่มันเกิดสีชมพูในช่วงแรกๆเลยเพื่อเป็นการ ได้ทราบปริมาตรของกรดที่ถูกต้องแท้จริงนะคะ ทีนี้ดูเหมือนสีจะไม่จางแล้วค่ะพี่ทองกวาวลองอ่านปริมาตรด่างของตัวอย่างที่2สิคะ ตอนนี้สเกลอยู่ที่ตัวเลขอะไร
อยู่ที่เลข4
อยู่ที่เลข4เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เริ่มต้นที่2 4ลบ2ก็คือ ใช้ไป
ใช้ไป2
2 ml โอ้ my god มันเที่ยงมากหมายความว่าเราสามารถเอาเลข2ครั้งที่1กับ2ครั้งที่2มาบวกกันแล้วหาค่าเฉลี่ยซึ่งโชคดีมันคือเฉลี่ยแล้วก็ได้2พอดีนะคะเราก็จะเอาตัวเลขตรงนี้ไปใช้คำนวณปริมาตรกรดที่ไตเตรตได้ในตัวอย่างน้ำส้มนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ตัวเลขมันไม่ตรงกันอย่างเช่นเราได้ครั้งแรกได้2ครั้งที่2ได้ 2.5 หมายความว่าค่าเฉลี่ยที่ได้มันคือ2บวก 2.5 หาร2อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอเคค่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการไตเตรตน้ำผลไม้เพื่อหาปริมาณกรดทั้งหมดที่ไตเตรตได้หรือค่า TA นะคะอาจารย์หวังว่านักศึกษาก็จะมีโอกาสได้ไตเตรตน้ำผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะแต่ว่าในการทำบทปฏิบัติการเทอมนี้อาจารย์ขออนุญาตให้ตัวอย่างน้ำผลไม้ที่เหลือเนี่ย ให้พี่ทองกวาวไตเตรทให้แล้วเดี๋ยวนักศึกษามีหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูลหาค่าเฉลี่ยแล้วก็คำนวณแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์พี่ทองกวาวแล้วก็พี่พลอยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกคนนะคะในการเรียนในการ ทั้งเลคเชอร์แล้วก็บทปฏิบัติการนะคะขอให้สนุกกับการเรียนในรายวิชา Plant Post Harvest Technology ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ